สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ คอมเมนต์อาเซียน เมื่อเขมรโชว์สถาปัตยกรรมขอมโบราณ และความต่อเนื่องจากอดีตถึงปัจจุบันของพวกเขานะครับ เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปฟังคอมเมนต์อาเซียนกันเลยนะครับ ว่ามีความคิดเห็นกันยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ที่หนึ่ง อาณาจักรแห่งความมหัศจรรย์ของกัมพูชา รักประเทศของฉันมาก คนนี้เขาเป็นคนกัมพูชานะครับ หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบคอมเมนต์เขาว่า น้ำกินในประเทศยังมีไม่พอให้ประชาชนใช้ พื้นฐานชีวิตยังไม่เจริญเลย เอาอะไรมาดีใจ คนเขมรนี่ก็แปลก คนนี้เป็นคนไทยเรานะครับ คอมเมนต์ที่สอง คนทั้งโลกรู้ว่าสถาปัตยกรรมอังกอร์คืออะไร และเมื่ออังกอร์อยู่ภายใต้อิทธิพลของสยาม อังกอร์เปลี่ยนไปเช่นสยามได้อย่างไร คนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นคนชาติไหนนะครับ อาจจะเป็นคนไทยเรานะครับ คอมเมนต์ที่สาม กัมพูชาเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลก พร้อมกับการอ้างสิทธิ์ คนนี้เป็นคนเขมรนะครับ คอมเมนต์ที่สี่ เท่าที่ดูจิตรกรรมฝาผนังสามารถอธิบายได้ด้วยบทความนี้ ไม่ใช่ของเขมรแต่เป็นของสยาม อิทธิพลของภาพจิตรกรรมฝาผนังรามเกียรติ์ในพระบรมมหาราชวังแห่งสยาม ที่มีต่อภาพจิตรกรรมฝาผนังรามเกียรติ์ในพระราชวังประเทศกัมพูชา คนนี้เขามาจากมิชิแกนสหรัฐอเมริกานะครับ คอมเมนต์ที่ห้า ขอให้ชาวกัมพูชาทุกคนอย่าทะเลาะกับคนไทยหัวรุนแรงพวกนี้เลย พวกบ้าไม่รู้ประวัติ ไม่รู้ชาติตระกูล พูดไปก็ไร้ค่า เหมือนเอาน้ำราดหัวเป็ด คนนี้เขาเป็นคนเขมรนะครับ คอมเมนต์ที่หก ประเทศไทยเหรอ ไม่เหมือนกัมพูชาเลย คนนี้มาจากโฮจิมินห์เวียดนามนะครับ คอมเมนต์ที่เจ็ด กัมพูชามักจะขโมยวัฒนธรรมไทย กัมพูชาขโมยจากประเทศอื่นตลอดไป คนนี้มาจากเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ที่แปด เขมร การอ่านการศึกษาสำคัญกว่าการฟังจากนักปรัชญาจอมปลอมของพวกคุณ แล้วคุณจะรู้ว่าประเทศของคุณได้รับอิทธิพลจากสยามมากกว่า สี่ร้อย ปี คนนี้เป็นคนไทยที่เคยศึกษาที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ คอมเมนต์ที่เก้า ไม่เหมือนที่เคลมเลย ขนาดยุคล่าอาณานิคมฝรั่งเศสเข้ามาแล้วนะ คนนี้เขาเป็นคนไทยนะครับ เขาได้แนบภาพแผนที่ในสมัยล่าอาณานิคมฝรั่งเศสนะครับ คอมเมนต์ที่สิบ คนไทยหลายคนใช้บัญชีปลอม เพื่ออ้างสิทธิ์ในโซเชียลมีเดีย บล็อกบัญชีปลอมทั้งหมด คนนี้น่าจะเป็นคนเขมรนะครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วสำหรับคอมเมนต์อาเซียน ส่วนมากก็จะมีแต่คนไทย คนเขมรและคนเวียดนามมาเสริมนะครับ ดูแล้วคนเขมรจะไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะครับ ก็จะออกแนวแนวด่าทอ แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรมาแย้ง มีแต่ภาพปะติดแกะสลักกำแพงที่ทำขึ้นเองนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ ใครมีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินหลอนๆก็จะกล่าวคำว่า ขอบคุณและบายบาย <laughs>